สนับสนุนโดยใหม่บีทาเก้นชาหมักคอมบูชา คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น
สวัสดีครับ ผมมนต์วัชระแพ็คให้แม็ค วัชรพลครับผม
เฮ้ย อ๋อถูกแล้ว
ตอนนี้คุณอยู่กับรายการถามเพื่อซีซั่นสองครับผม ครับผม
จังหวัดอะไรร้อนหลังคะ
ตาก
พีท
อ่ะ จังหวัดอะไร
นนทบุรี
ให้
นนทบุรีไง
โอ้ <chuckles> นนทบุรี
ต่อเนื่องกันเลยต่อเนื่องที่จังหวัดต่อไปจังหวัดอะไรไม่ร้อนหลังคะ
โอ้ ครับผม อิหยังน้อบาดนี้
เฉลยนะลพบุรี
ให้
ลพบุรีอ่ะ
<chuckles> โอ้ อันนี้ อันนี้มุกแล้วใช่ไหมเนี่ยครับ
<laughs> อันนี้ด่าปะมานิยามผู้ชายที่ชื่อว่าแม็ค วัชรพลมาสามอย่างค่ะ
ขี้เล่นครับ
แล้วเล่นขี้ด้วยไหมโอบเล่น
ไม่เล่นขี้ครับผม <chuckles> เท่ครับ ร่าเริงดีกว่า
หล่อหน้าตาดีเป็นผัวพี่ไหมเอาจริง
<chuckles>
จะไม่ออกจากบ้านถ้าขาดสิ่งนี้
สายชาร์จมือถือครับ
มือถือขาดได้แต่ห้ามขาดสายชาร์จอย่างเงี้ย
<chuckles>
ศิลปินที่ชอบสามคนค่ะ
อันนี้ อ่ะ ตอบ ตอบจริงจังเลยแบบตอบตลกครับ ตอบ ตอบจริงจังดีกว่า มีพี่เบิ้ลปทุมราชครับ พี่ก้องห้วยไร่ ก็พี่ พี่นุ๊กธนดลครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าตลกล่ะ
เอาน้าค่อม
ไม่ใช่หมายถึงว่าถ้าตอบแบบตลก
ไม่คิดก่อน
อ่าสรุปมันไม่มีใช่ไหมมันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วใช่ไหม
ให้ ไม่ไม่ ไม่มีครับ ไม่มีครับ <chuckles>
<laughs> พูดทำไม
อันนี้ อ่ะ ตอบ ตอบจริงจังเลยแบบตอบตลก <chuckles>
อ่าภาพที่โพสต์ล่าสุด
เป็นภาพที่แบบเล่น เล่นกับกล้องครับ
ทำให้ดูหน่อยสิอยากเห็นหน้าอันนั้นแน่
ประมาณนี้ครับ <chuckles>
ชะนีตายแล้วนะคะตอนนี้นั้นเราลองจีบจีบสาวๆหน่อยจีบสาวๆสไตล์เด็กช่างแบบแม็ค วัชรพลอืม
เฮ้ย น้อง <chuckles> ไม่ ไม่ใช่ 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 แล้วก็
เออแต่ดีนะ
เป็นคนจีบไม่เก่งครับ เป็นคน ถ้าชอบก็จะมอง
ลอง
ตอนแรกก็จะมองหน้าแล้วก็ยิ้มครับ
อืมห้าสี่สามสอง action
ก็ เทครับ เทครับ เทครับ
เอาเบอร์ไปเลยค่ะร้องเพลงให้ความคิดถึงมันทำงานให้ฟังหน่อยค่ะ
ให้ความคิดถึงมันทำงานของมันเอง มีความห่วงใยและรักข้างในฝากไปให้เธอรู้สึกเอง ในยามสองเราต้องใกล้กัน มันช่างอ้างว้างโลกวังเวง รู้สึกมากมายกันลงในเพลงให้มันบรรเลงให้เธอฟัง ครับผมแล้วก็ขอฝากผลงานเพลงล่าสุดของแม็กด้วยนะครับ กับผลงานเพลงให้ความคิดถึงมันทำงานนะครับ แล้วก็อีกหลายๆผลงานเพลงในอัลบั้มนะครับผมในโปรเจกต์ของวัชระแมนนะครับ ทางค่ายข้าวสารแลนด์ครับ ฝากด้วยนะครับ
อยากจะพูดอะไรกับรายการนี้ไหมถามเพื่อ
ตอนนี้ในใจมันก็คิดอยู่ครับว่า เออ ถาม ถามทำไมวะ ถามทำไมวะ
ถามทำไมวะ
ถามเพื่ออะไร แต่ไม่ ไม่กล้าพูดนะ
พูดออกมาแล้วค่ะ